อ่ะ อาทิตย์ที่ แล้วนะที่ครูให้เราทำใช่ไหม ก็ประมาณนี้เนาะ พิมพ์ ชื่อใส่รูปภาพเข้าไป นะ อันนี้ ตัวเนี้ยนะที่ครูให้เราทำเนี่ยเราทำในหน้าในส่วนของดีไซน์นะดีไซน์คือตัวนี้ นะ พอเราออกแบบดีไซน์ เว็บไซต์ออกมาเนี่ยมันสามารถแทรกรูปภาพเขียน ข้อความลงไปชื่ออะไรเงี้ย เป็นของเราหมด มันสามารถทำได้ง่าย นะ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่น พอเราทำในในดีไซน์ปุ๊บเนี่ยมันจะแปลงเป็นโค้ดให้ทันทีนะโค้ด นะมันจะอยู่ตรงนี้ ปุ๊บนะตรงนี้จะอยู่แสดงอยู่ตรงนี้ ส่วนมากพวกโปรแกรมเมอร์เขาจะใช้เขียนโค้ดจะใช้โค้ดในการเขียนเว็บไซต์ นะ จะใช้ดีไซน์บ้างนะแต่ แต่หลักๆแล้วเรา นะ เรียน นะเบื้องต้นเราก็จะใช้ดีไซน์นี่แหละในการสร้างเว็บในส่วนของดีไซน์ นะโค้ด รูปแบบโค้ด กับดีไซน์ นะแล้วก็ดีไซน์ จะมีสามรูปแบบในหน้าจอการทำงาน แต่ถ้าสังเกตเนี่ยเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีส่วนหัวใช่ไหมนะส่วนหัวของเว็บ ส่วนพื้นที่ตรงกลางนะจะเป็นข้อมูลของเว็บไซต์แล้วก็ส่วนด้านซ้ายจะเป็น นะเมนู ที่มีไว้ให้เราเลือก เมนูต่างๆ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว นะผมจะสอนการสร้างตารางนะสร้างตาราง แทรกรูปภาพเนี่ยเราก็แทรกไปแล้วเนาะ แทรกรูปภาพครูบอกว่าให้ไปที่คอม common ใช่ไหมปกติมันคือแถบเมนูตรงนี้มันย้ายได้นะ ของเราที่ห้องคอมมันจะอยู่ด้านขวามือใช่ไหม นะ มันจะย้าย มันจะย้ายได้นะ common คือเราสามารถ ดักดักเบ้าเนี่ยเมาส์เนี่ย จับลากมันมาวางไว้เลยเนี่ยคือเอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราใช้สะดวก แทรกรูปภาพก็ไปที่รูปต้นไม้แล้วก็ image ใช่ไหมนะอาทิตย์ที่แล้ว ต่อไปเป็นการ นะ สร้างตารางนะสร้างตารางนะภาษาอังกฤษนี่ก็ต้องคล่องหน่อยนะเพราะว่าเมนูต่างๆเนี่ยมัน จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะโปรแกรมมันไม่ใช่มีเมนูภาษาไทยนะมันจะเป็นภาษาอังกฤษภาษามาตรฐานเลย อ่าเดี๋ยวครูจะลองสร้างตารางขึ้นมาสัก หนึ่งตารางเดี๋ยวครูลบเอาข้อมูลพวกนี้ออกก่อนนะ อ้าว แหงไปแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง มาแล้ว เปิดขึ้นมาปุ๊บนะไซต์เราสร้างมาแล้วเรามีแล้วเราก็แค่ดับเบิลคลิก Index อ่าด้านขวามือมุมขวามือเราเนี่ย ถามว่าถ้ากูไม่ ไม่ลบพวกนี้ได้ไหมก็ได้เดี๋ยวกูสร้างเพจใหม่นะ ขึ้นมาเลยสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาแล้วลบหน้าเก่าออกไปก็ได้หรือเซฟทับมันก็ได้ นะ นะคลิกไปที่ไฟล์ใช่ไหม อ่า new ไหนก็สร้างหน้าใหม่แล้วก็กด ไปที่ เอช ที เอ็ม แอล กด create แปลว่าสร้าง create ปุ๊บเนี่ย เซฟทับ index งานเก่าตัวนี้ก็ได้นะไปที่ไฟล์ นะแล้วกดบันทึกเป็น save as นะ คลิกไปที่ นะไฟล์เก่าที่สร้างไว้แล้วนะเพื่อที่จะให้มันเซฟทับตัวนี้ลงไปเลยกด ปุ๊บ index กด save มันต้องมามันถามว่าเราต้องการจะบันทึกไฟล์ นะทับลงไป นะ เลยหรือไม่อ่าเราก็ยืนยันตอบ yes ไปเลย ปุ๊บอ่านี่ไหมชื่อไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปแน่อันนี้ก็หายไปแล้ว อ่าเปิดหน้าอันไหนอันหนึ่งก็ได้ขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวจะสร้างตารางขึ้นมาก่อน คือตอนนี้เรา นะครูจะออกแบบหน้าเว็บแล้วนะหน้าเว็บแล้ว ตารางนะวิธีการแทรกตารางก็ไปที่ อ่า common นะแล้วก็คลิกไปที่นะแถบเครื่องมือนะ ที่มีชื่อว่า table นะ table หรือ insert ก็ได้ insert นะไปที่แถบเมนู insert table นะอันนี้ก็เหมือนกัน นะ แต่ให้เราเลือกใช้อันไหนที่มันสะดวกกว่านะ อันที่สะดวกก็คือไปที่ command นะ common เสร็จแล้วคลิกรูปตารางเลย table เนี่ย นะมันจะมี pop up เด้งขึ้นมานะ table นะ ถ้าซูมหน่อยจะเห็นนะ จะเล็กเกินไปหรือเปล่า เราต้องดูดีๆนะ นะบางทีมันจอมันจะเล็ก row แปลว่าแถว เราต้องการกำหนดแถวกี่แถว นะ อ่าด้านขวามือคอลัมน์กี่คอลัมน์แถวก็ แนวนอนนะจากซ้ายไปขวานะเรียกว่าแถว คอลัมน์ก็จากบนลงล่างนะคอลัมน์ จากบนลงล่างนะ ความยาว table width นะ ความยาวกี่พิกเซลนะ อันนี้ก็ เราสามารถไปกำหนดความยาวได้ ทีหลังก็ได้นะ border คือกำหนดเส้นขอบ ของตารางนะให้มันแสดงหรือไม่แสดง นะตอนนี้ยังยังงงอยู่ เดี๋ยวครูจะแสดงให้ดู อ่ะสมมติว่าครูต้องการจะ อ่ากำหนดแถวสามแถว ห้า สามแถวสี่คอลัมน์ ความยาวใส่สักหนึ่งร้อย พิกเซล นะ border อ่าครูต้องการให้มันแสดงสัก สอง นะ อันข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งมันว่างไว้ก่อน กด โอเค นะเห็นไหม ทีนี้ นะคลิกเมาส์ไปที่ เอาไปจับเนี่ย ไปจับที่ตารางปุ๊บมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วมากำหนดค่าเนี่ยมาดูดูตรงนี้ อ่า ดูตรงนี้ เห็นไหมมันจะแสดงว่า อ่าข้อมูลว่าเนี่ยเรากำหนดราว แถวสามแถวแถวแนวนอนใช่ไหม อ่าซ้ายไปขวาหนึ่ง สอง สามนี่คือแถว อ้าวคอลัมน์กี่คอลัมน์ คอลัมน์สี่คอลัมน์ นะบนลงล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ นะเห็นไหมสี่คอลัมน์ได้แล้ว เส้นขอบมัน border เป็นสองเห็นไหมมันจะถ้ากูกำหนด border เป็นศูนย์แล้วมันจะไม่แสดงเลยนะ ปุ๊บอย่างงี้ เห็นไหมมันจะเป็นรอยประ คือมันเวลาไปแสดงผลหน้าเว็บเว็บเนี่ยมันจะไม่ไม่แสดงผลเลย นะมาดู border ศูนย์นะ border ศูนย์ กูจะใส่สีให้ดู border ศูนย์นะยังไม่ใส่ดีกว่าให้มันแสดงให้เห็นเลย กด save ไว้ กด เอฟ สิบสอง แสดง นะเห็นไหม นะการกำหนดค่า border คือให้มันแสดงหรือไม่แสดง ถ้าสองก็แสดงเยอะหน่อยนะ แสดงหนาหน่อยนะแสดงตารางขอบเส้นขอบตาราง ทีนี้สังเกตดูดีๆเวลา เราไม่กำหนดค่านะ ไม่กำหนดตำแหน่งนะ ว่าต้องการให้ตารางเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายมือเราอยู่ตรงกลางหรือด้านด้านขวามือเราเนี่ย มันจะ เด้งไปหาด้านซ้ายคือมันแสดงไว้ด้านซ้ายเราซ้ายมือเราก่อนเลย ทีนี้วิธีการกำหนดนะ กำหนดเข้าไปที่ format นะ arrange center ปุ้งนะเห็นไหมกำหนด cursor เนี่ยตำแหน่ง มันก่อนว่าจะให้ตารางมันจะ ให้ตารางมันอยู่ตรงไหนนะของหน้าเว็บเพจ กูเอาอยู่ตรงกลางแล้วกันนะกูอยู่ตรงกลางกูก็ต้องไปที่ อ่า format arrange center เนี่ย left ซ้าย right ขวาเนี่ย arrange center เนี่ย อ่าอันนี้คือตรงกลางปุ๊บเสร็จแล้วก็ไป อ่าแท็บ เครื่องมือ table นะกำหนด ห้าแถว ห้าคอลัมน์นะ border สามนะความยาวหนึ่งร้อย ปุ๊บนี่เห็นไหมอยู่ตรงกลางเลย นะเรากำหนดความยาวมันออกอีกสิเป็นสองร้อยสิสองร้อย นะก่อนที่เราจะกำหนดเนี่ยให้เรา คลิกเมาส์ไปที่เส้นขอบตารางก่อนนะเพื่อ นะมันจะได้รู้ว่าเราต้องการจะทำอะไรมันนะ ชี้ตำแหน่งก่อน สองร้อยปุ๊บกด enter นะ นิดเดียวเองเอาสักเป็นพันดูสิหนึ่งพัน อ่าหนึ่งพันพิกเซลอ่าก็จะได้แบบนี้ เห็นได้ชัดเลย นะ พอเข้าใจไหม ยังงงไหม
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ยังงงเอาใหม่เอาใหม่นะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งวิธีการแทรกตารางนะอันดับแรก นะให้เรากำหนดตำแหน่งมันก่อน อ่าตำแหน่งของตารางที่เราจะใช้งาน ให้มันอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงกลาง นะ หรือขวามือ นะเดี๋ยวย้อนกลับ ทำไมเรากำหนดเลยมันจะอยู่ด้านซ้ายมือเราตลอดเลย นะ มีสองวิธีก็คือคลิกไปที่เมนูเมนู insert แล้วไปที่นะคำสั่ง table อ่าเหมือนกัน pop up ขึ้นมาเหมือนกัน นะ หรือไปที่ แถบเครื่องมือ common table อ่า ก็ได้ นะ กำหนดตำแหน่งมันก่อน อ่า เดี๋ยวเรากำหนดตำแหน่งเมื่อกี้คุณข้ามขั้นตอนไป อ่า ไปที่ format Arrange center นะ ถ้าเราไม่ใช้คำสั่งนี้ เราก็ใช้คำสั่ง นี้ก็ได้ นะกำหนดไปที่ อ่า page property เลย นะ หรือว่าใช้วิธีการคลิกขวาก็ได้นะ คลิกขวาไปที่พื้นที่ เปล่าๆนี่แหละ Arrange Center ปุ้งมาแล้วเห็นไหม คลิกขวาก็ง่ายเหมือนกันสะดวกเหมือนกัน Arrange Center เสร็จแล้วไปที่ Table ห้าแถวห้าคอลัมน์ ความยาวหนึ่งพันดูสิปุ๊บ border สามหนาไปเอาสักสอง ปุ้งแน่ได้แล้ว ซ้ายไปขวาคือแนวนอนใช่ไหม แนวนอน นะราวนั่นเอง นะ แถว หนึ่งสอง สามสี่ห้าแถวนะ ห้าคอลัมน์บนลงล่างหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าได้แล้ว อ่าทีนี้ต่อไป นะ ถ้าครูต้องการลบคอลัมน์ออกล่ะนะสมมติว่าครูทำเกินมาเนี่ยนะเกินจำนวนที่ครูต้องการ อ่าลบ ทำยังไงดี อ่าต้องการลบออกสัก นะสองคอลัมน์นะให้มันเหลือสามคอลัมน์ นะมันเกินมา วิธีการลบก็ง่ายนิดเดียวนะ drag เมาส์นะ ไปที่คอลัมน์ที่เราต้องการจะลบ นี่ ปุ๊บ แตกจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายบนลงล่างล่างบนก็ได้ เราคลิกขวาไปที่ Table นะ delete คอลัมน์ที่เราเลือกนี่กดไปเลย delete คอลัมน์ ปึ้งน่าเหลือสามแล้ว อ่าง่ายไหม drag เมาส์วิธีการนี้คือการ drag เมาส์วิธีการที่สองก็คือ อ่า คลิก ไปที่ ตารางที่เราสร้างขึ้นมาในกำหนดใหม่เลย อ่ากำหนดใหม่เลยไปที่ Page Property ข้างล่าง เวลาเราจะ อ่าจะคลิกเมาส์เนี่ยนะไปคลิกข้างๆเนี่ยไม่ได้นะต้องไปคลิกไปที่เส้นมันเลยให้เป็นกรอบอย่างนี้ดำๆเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมอ่ามันจะมีจุดอยู่สามจุดนี่ให้มันแสดงขึ้นมานะ ต้องการคอลัมน์สามคอลัมน์นะในครูกำหนดใหม่เลยสาม กด enter นะพิมพ์ตรง property ตรงแล้วกด enter ปึ้งเห็นไหม วิธีนี้ง่าย นะ ง่ายกว่าการแดกเมาส์ อ่า สามคอลัมน์เอาสมมติว่ากูทำเกินมาอีกล่ะทำแถวเนี่ย นะ นะจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนี่เรียกว่าแถวนะ อ่า ครูทำเกินมาสักแถวหนึ่งทำไงดี ลบออก คลิกไปที่เส้น ขอบตารางเสร็จแล้วราวแถว นะเปลี่ยน ค่าเป็นสี่กด enter ปึ้งนะโอ้ยง่ายมาก นะ สี่แถวสามคอลัมน์ อ่ะ ต้องการเพิ่มล่ะทีนี้อ่าต้องการเพิ่ม เอาสักสิบแถวเลยนะข้อมูลนักเรียนมีเยอะมากต้องการพิมพ์ ชื่อนะเลขที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเลยนะนะ สิบแถว ปุ้งอ่าจับให้เป็น เส้นขอบ พิมพ์เลขสิบลงไป กด enter เราก็จะได้สิบแถว สามคอลัมน์นะคอลัมน์ นี่ง่ายมากเลย ถ้าเกิดเรียนในห้องนี้ครูก็จะให้เราปฏิบัติเลยทันทีเลยนะ เนี่ยการสร้างคอลัมน์ไปการสร้างตารางเนี่ยนะง่ายนิดเดียว นะ ทีนี้ อ่า เมื่อเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วนะเพิ่ม นะตารางขึ้นมาแล้วลบตารางขึ้นมาแล้ว เราต้องการจะประสานตารางตารางนะ ประสานให้มันอยู่นะเป็นเซลล์เดียวกันหรือแถวเดียวกันนะ เดี๋ยวประสานเป็นแถวกันนะนะแถวก็คือจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายใช่ไหม แนวนอน ผู้ต้องการจะประสาน นะตารางในแถวที่หนึ่ง นะครูก็ต้องแดกเมาส์ก่อน นะจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้ นะแดกเมาส์ใน นะแถวที่เราต้องการจะประสาน อ่าหนึ่งสองสามปุ๊บอ่าง่ายมาก ทีนี้ทำไงต่อ คลิกขวา นะ ไปที่ Table เลย นะ คำสั่งภาษาเนี่ยมันจะมีชื่อว่า merge cell merge cell นะก่อนที่จะประสานเราต้องเลือกมันก่อนนะเลือก เลือกว่าให้นะมันรู้ว่าเนี่ยเราต้องการจะประสาน นะแถวไหนบ้างนะแถวไหนบ้าง นะ ครูต้องการจะประสานแถวที่ หนึ่งนะ คอลัมน์ที่ หนึ่งสองสามเลย นะ เลือกเลย นะเลือกเสร็จแล้วคลิกขวาที่เมาส์นะไม่ต้องมาทำอะไรกดคลิกขวาอย่างเดียวเสร็จแล้วไปที่ Table Merge Cell กด คลิกหนึ่งครั้งปึ้งนะเราก็จะได้ นะ การประสานเซลล์ในแถวที่หนึ่งนะ แถวที่หนึ่งจะมีกี่คอลัมน์แถวที่หนึ่ง เหลือคอลัมน์เดียวแล้ว เหลือคอลัมน์เดียวแล้ว ทีนี้ ถ้าครูต้องการจะประสาน นะแถวที่สองด้วยอ่ะ แถวที่สองด้วยหนึ่งสองสามคอลัมน์เลยปุ๊บก็คลิกอีก merge cell อ่าก็จะได้แบบนี้ ประสาน นะคอลัมน์นะประสานเซลล์นะการประสานเซลล์ ในรูปแบบของแถวนะแถวต่อไปเป็นการประสานคอลัมน์นะคอลัมน์นะครูต้องการจะประสาน เซลล์ให้เป็นเซลล์เดียวกันในคอลัมน์ที่ สามแล้วกันนะคอลัมน์ที่สามนะแถวที่ หนึ่งสอง นะแถวที่หนึ่งแถวที่สอง คลิกแดกเมาส์ลากก่อนปุ๊บ คลิกขวา Table Merge เหมือนกันคำสั่งเดียวกันนี่เห็นไหม ได้แล้ว อ่าแถวนี้ด้วย เอาไหมไม่เอา อ่ะ แถวที่หนึ่ง อ่ะ แถวที่สามแล้วกันสามสี่แล้วกันคอลัมน์ที่หนึ่งปุ๊บ merge cell อ่าได้แล้วก็จะเป็น นี่คือการประสานเซลล์นะประสานแถวประสานคอลัมน์ นะ ย้อนกลับทำไง ย้อนกลับทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆวิธีการย้อนกลับเนี่ยเราเคยใช้ในโปรแกรม Photoshop แล้วนะคือการกด Ctrl Z ใช่ไหม Ctrl Z ปึ้งปึ้งปึ้งทำผิดพลาดเราสามารถย้อนกลับได้นะ คลิกขวาประสานเซลล์ merge cell นี่เห็นไหม อ่า เห็นไหม อ่า ให้ลองเซฟลอง แสดงผลข้อมูลนะโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมก็จะได้แบบนี้ แสดงผลข้อมูลเรียบร้อย อ่า เสร็จแล้วในวิธีการแทรกการสร้างตาราง การประสานตาราง ต่างๆ สมมติว่าครูต้องการจะ แทรกรูปลงไปในตารางทำไงแล้วก็สามารถแทรกได้หรือแทรกปกติเหมือนที่ครูให้แทรกอาทิตย์ที่แล้วนะ ที่เรามาเรียนที่ห้องนะ นะกำหนดตำแหน่งนะของ นะ cursor นะหรือของ นะ รูปภาพที่เราต้องการจะให้มันอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ไปคลิกขวา Arrange Center ปึ้งอ่า ตรงนี้อาจจะเป็น รูปนักเรียนหรือรูปอะไรก็ได้นะใส่ไป Common นะรูปต้นไม้เนี่ยสังเกตง่ายๆ คลิกไปที่ สามเหลี่ยมเล็กๆข้างรูปต้นไม้กด Image <coughs> Image นะฮะ เลือกออกมานะ อันนี้ pop up แสดงขึ้นมาเนี่ยมันคือ pop up ตัวเนี้ยจะถามว่าเราต้องการจะใส่ นะข้อมูลลงไปไหมตัวนี้เวลาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลอย่างครูเอารูปการ์ตูนลงมาเมื่อกี้ครูต้องการ ให้แสดงข้อมูลเมื่อเอาเมาส์ไปชี้ เป็นคำว่า การ์ตูน ข้างล่างเป็นลิงก์ข้างล่างเป็นลิงก์เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วกดตกลงหรือเราหรือเราไม่ต้องการจะใส่แล้วก็ตัดออกแล้วก็ ตัดออกแล้วกดโอเคเลย เราไม่ต้องไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะเราก็กดโอเคไปเลย เราจะได้ภาพ กดไฟล์บันทึกไว้กด refresh มันสักหน่อยถ้าไม่กด เอฟ สิบสอง แล้วกด นะหน้าเก่าที่เราเคยสร้างขึ้นมาก็ได้แล้วกด refresh กด เอฟ ห้า ก็ได้ มันจะแสดงข้อมูล นะที่อัปเดตแล้วเห็นไหม ง่ายๆได้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ ได้ตารางแล้วนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกูจะ สอนที่การนะ สร้างตารางเพื่อใช้ในการ นะออกแบบหน้าเว็บเลยทีนี้พอเรา รู้จักวิธีการ นะสร้างตารางขึ้นมาแล้วนะทีนี้เรามาใช้ใน การสร้างเว็บนะออกแบบสร้างเว็บสร้างตารางเพื่อที่ใช้ในการออกแบบสร้างเว็บ ทีนี้งานนะงานกูก็ ส่งไปใน ลิงก์กลุ่มแล้วนะ เราไปทำ ใน Live Worksheet ตัวนั้นได้เลยนะคลิกแล้วก็ทำเลย อันนี้เราตัวนี้เราเป็น งานที่เราเรียนมาแล้วแหละนะเราก็ทำไป มุมมองนะมีกี่มุมมองนะ นะอธิบายมา ว่ามันทำงานยังไงอันนี้ดีไซน์ทำงานยังไงนะ ดีการสร้างเอกสารใหม่โอ้ง่ายมากเลยเราทำมาหมดแล้วทั้งนั้นนะ <coughs> โอเค อ่ะ อาทิตย์นี้เอาไว้แค่นี้แล้วก็ทำงานส่งครูนะ ส่วนงานอาทิตย์แล้วเนี่ยครูตรวจแล้วล่ะโอเคให้คะแนนไปแล้ว ส่วน พระโมเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เติมเงินให้ก็แล้ว งานก็ไม่มีส่งสักวิชา คุณครูเขานัดมาหา ก็ไม่ไปหาเขา ครูปัญญาครู ก้อยนัดไปหาก็ไม่ไปหาเขา ของครูก็ไม่มีคะแนนสักคะแนนเนี่ยทำยังไงดี อ่าโอเค อ่าที่นี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าอย่าลืมทำงานส่งครูนะ
ค่ะ
โอเคอ่าไว้แค่นี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ